แม่จ๊ะ น้ำซื้อเสื้อเชียร์มาด้วยล่ะดูสิ เอาไว้ใส่ไปงานบอลเลยนะน้ำชอบมากเลยอ่ะแม่ชอบหรือเปล่าจ๊ะ
ไหนแม่ดูซิ
เห็น แม่จ๋า
ของที่ดูสวยดูงามก็คล้ายกันไป ถ้าเรานั้นใช้สายตามองสิ่ง
ใช่จริงด้วย นี่เสื้อเชียร์ของเรามาอยู่ในห้องคุณหนูแก้วเก้าได้ยังไงเนี่ย ทำอะไรอ่ะ คุณหนูแก้วเก้า แกเข้ามาทำอะไรในห้องของฉัน คือดิฉันจะเข้ามาหยิบเสื้อเชียร์ของดิฉันนะคะ แกกล้าได้ยังไงมันเสื้อเชียร์ของฉันแกเข้ามาขโมยเสื้อเชียร์ฉันได้ยังไง แต่นี่มันเสื้อเชียร์ของดิฉันจริงๆนะคะคุณหนู ดิฉันซื้อมาจริงค่ะดูสิคะไซส์เดียวกับดิฉันเลย ก็ยังมีหน้าพูดเหรอน้ำหน้าอย่างแกไม่มีปัญญาซื้อหรอกรู้ไหมตัวนี้ฉันซื้อมาแพงมากแต่คุณหนูคะเสื้อเชียร์นี่มันราคาแค่200 บาทเองนะคะ แกรู้ได้ยังไง เสื้อตัวนี้มัน limited edition มีแค่ฉันกับพี่วินเท่านั้นแหละที่มี ไม่นะคะคุณหนูนี่มันเสื้อเชียร์ใครๆเขาก็มีกันค่ะ ตัวเนี้ยฉันซื้อมาจากพารากอน พารากอนไม่มีขายนะคะเสื้อเชียร์มีขายที่ห้องอวจ สมาคมนิสิตเก่าจุฬาสหกรณ์จุฬาศูนย์หนังสือจุฬาทุกสาขาสาขาจามจุรีสแควร์ก็มีนะคะ นี่แกหาว่าฉันโกหกเหรอ ดิฉันคิดว่าคุณแม่บ้านจะเก็บหลงมาแล้วค่ะดิฉันก็เลยเข้ามาดูเผื่อว่ามันจะอยู่ในห้องคุณของคุณหนูนี่มันห้องของฉันนะ คุณหนูดิฉัน ขอเสื้อให้ดิฉันคืนเถอะค่ะ คุณหนู อยากอะ น้ำแข็ง คุณหนูขอเสื้อดิฉันคืน เสื้อ มันของดิฉันจริงๆนะคะคุณหนู หนึ่งบ้าฉันจะบอกอะไรให้ตัวเนี้ยพี่วินซื้อให้ฉันยากคุณหนูแต่นี้มันเสื้อของในฉันจริงๆนะคะไม่เชื่อลองดมดูสิคะเนี่ยกลิ่นยัง <coughs> ติดอยู่เลยคุณหนู ดูสิ เหม็นจริงอ่ะ นี่แกหาว่าฉันเป็นหมาเหรอ ฉันจะบอกคุณย่าให้ไล่แกสองแม่ลูกจากบ้านนะคะคุณหนู คุณหนู คุณหนูคะขอซื้อให้ฉันคืนเถอะค่ะไม่ แก สองคุณย่า นี่แก จะอยากได้ทำไมคะ ดิฉันอยากจะไปขึ้นสแตนนะคะคุณหนู มันก็ฝันไปเถอะอยาก เพราะแกจะไม่มีวันที่ขึ้นสแตนเป็นอันขาด จำไว้ คุณย่าค่ะคุณย่า
ของที่ดูสวยดูงามก็คล้ายกันไป ถ้าเรานั้นใช้สายตามองสิ่งนั้น